พี่สวัสดีครับ จากไทย พี บี เอส นะครับ ของพี่นี่เหมือนเห็นมีอยู่ร้านเดียวที่เปิด
ครับ
ตรงนี้ อันนี้เพิ่งขอสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะ อันนี้คือเพิ่งมาเปิดหรือยังไงครับเนี่ย
ผมเปิดตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วครับ
อ้าวแล้วทำไมทำไมเราถึงเปิดฮะ
ก็พี่ทหารไม่มีของกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเป็นร้านเดียวที่เปิด
ครับเป็นร้านเดียวเปิดก็เผื่อไม่มี ผมจะ นอนบังเกอร์โรงเรียนนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ทหารไม่มีผมโทรมาผมก็ออกมาเปิดให้แก
อ๋อ อันนี้คือเปิดให้ขายให้ทหาร
ให้ทหารให้ชาวบ้านที่ว่ายังไม่ได้ไปไหน
ตรงนี้ยังเหลือชาวบ้านอยู่เหรอครับเนี่ย
เหลืออยู่ไม่ไม่เยอะครับ
อ๋อ
มีพวกชลบพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับงั้นพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าไอ้ตลาดตรงเนี้ยที่ตะกี้ผมเข้าไปดูมามันเงียบมากเลย
ครับไม่มีคนเลยครับ
เออแต่เมื่อก่อนมันเป็นมันเป็นตลาดสดแล้วอ่าแบบมีกัมพูชาอะไรเขามาซื้อของมาอะไรตรงนี้ไหมฮะหรือว่าจะเป็น
มีครับ
มันมัน
แต่ก่อนที่แต่ก่อนที่ยังไม่ปิดนะครับ
อ่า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  คือมันมันเป็นตลาดสดตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะเออตรงข้างๆตลาดสดช่องจอมตรงเนี้ยของเยอะไหมคึกคักไหมฮะก่อนหน้านี้
ก็ก็คือค้าครับมันจะมีของ สินค้าชายแดนจากกัมพูชามาวางขายปะปนกับสินค้าไทยเรา ก็ก็
อ๋อ
ชาวกัมพูชาก็ออกมาซื้อ
ครับ
ของเรา
ครับ
เราก็ซื้อของกัมพูชา
อ๋ออันนี้คือมันเงียบมานานหรือยังคะเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เลยใช่ไหม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ครับ
แล้วก็แล้วก็ผมตะกี้เข้าไปดูอ่ะมันไม่มีคนอยู่เลยอ่ะคือคนไปไหนกันหมดอะฮะไม่ค่อยพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ครับ ก็เขา ให้อพยพออกนอกพื้นที่นี้ครับ
แล้วจะกลับมาขายกันได้อีกเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
ก็รอเขาประชุมเหรอครับ
อ่าแล้วสักว่าวันไหนฮะวันที่เจ็ดเหรอฮะหรือว่าวันไหนที่
พวกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมแล้วพี่ไม่กลัวเหรอเปิดอยู่ร้านเดียว
ก็กลัวครับ ไม่ใช่ไม่กลัวก็กลัว
<laughs> แล้วขายดีไหมร้านเดียวขายแต่ทหารกับชาวบ้าน
ก็ไม่ไม่ได้ดีหรอกครับพออยู่ไปวันๆก็
อ๋อ
รายได้ไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
ครับ
แล้วอยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมไหม
อยากให้กลับมาครับ
อืม รายได้หายไปสักเท่าไหร่อ่ะ
หายเยอะเลยครับเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าครับ
สิบเท่ายี่สิบเท่าเลย
ครับ ครับ
ถึงก็จะจะเจ๊งเลยไหมพี่ถึงก็จะเลิกทำเลยไหมเนี่ย
ครับถึงถึง ถึงประมาณนั้นแหละครับ
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
แต่แต่
คือ
แต่ไม่ไม่ได้เลิกทำหรอกครับก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่าต้องลดของลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับตัวนี้ลดของลงก็ซื้อมาเฉพาะที่จำเป็น
อืมแล้วมีแผนสำรองไหมอะถ้ามันแบบว่าไปนานๆแบบเนี้ย ปิดไปนานๆแบบเนี้ยครับ
อืม ก็ ก็ดูลู่ทางอยู่ครับ
อ๋อต้องต้องหาทางอื่นด้วยเหรอฮะ
<laughs> ว่า ครับบางทีก็เปิดที่อื่นอะไรเงี้ยลองดูก่อน
อ๋อครับ มันจะถึงจุดนั้นเลยเหรอพี่ถึงต้องย้ายเลยอ่ะ
ก็ ไม่น่าจะถึงหรอกครับ แต่แค่คิดเฉย
อืม อืมครับครับโอเคขอบคุณครับครับ
ๆครับ
ทหารจากข้างในเหรอฮะที่มาซื้อครับครับ แล้วของพี่นอนที่นี่ด้วยไม่ได้อพยพเลย
ครับ
นอนที่ร้านเลย
ไม่ผมเป็นนอนที่บังเกอร์โรงเรียน
อ๋ออยู่นอนอยู่บังเกอร์โรงเรียน
ครับช่วงที่ว่าเขายิงกันนะครับ
ครับครับ
ผมนอนที่บังเกอร์
แต่ตอนนี้ก็คือกลับนอนที่นี่ละ
กลับนอนที่นอนที่บ้าน
นอนที่บ้าน
บ้านผมอยู่อยู่ในหมู่บ้านนี่ครับ
ครับครับ อ๋อมีของสดด้วยนี่ครับ
ครับขายของสดนี่แหละครับขายพวก หมูพวกไก่
อ๋ออันนี้คือที่ทหารเขายังมาซื้อกันอยู่
ครับผมเพราะว่าส่วนมากฐานจะมีแต่ของแห้งนะครับ บางทีเขาก็อยากได้ของสดไปกินอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับครับ
ก็มีพวกลูกชิ้นพวกอะไรนี่ครับ
อ๋ออันนี้คือที่เรา
คือลูกชิ้นน่ะส่วนมากของผมจะเตรียมตู้เตรียมถังเลยนะครับตอนนี้ผมก็บางทีมันตอนสู้รบนะครับผมก็เอาลูกชิ้นไปให้พี่ทหารพวกชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
อื ม ครับครับ
เพราะเอาไว้นานก็ไม่ได้มันจะเสียเขาก็ต้อง
ใช่ใช่
ทยอยออกให้
แต่เขาจะมาซื้อตอนเย็นเนาะ
ครับเช้ากับเย็นครับ
ที่จะเข้ามา แล้วก็อันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่อันนี้
อันนี้แต่ก่อนมันวางวางขายจะเต็มโต๊ะเลยครับนี้
อ๋อ อืม
พอเก็บออกจากข้างนอก
ครับครับ
พอเก็บเข้าข้างใน
ครับพี่พี่เล่าอีกทีได้ไหมว่าชาวกัมพูชาเขาเอาอะไรมาขายที่ตลาดสดตรงนั้น
เอา ตรงลาสดนั่นเป็นพวก ผักผลไม้ป่านะครับพวกเห็ดพวกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาเห็ดเอาอะไรอย่างงี้มา
ครับพวกหอยอะไร
เอาหอยอะไรมาฮะหอย
หอยเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจากฝั่งนู้นใช่ไหม
ก็หอย หอยจุหอยขมหอยอะไรอย่างเงี้ยจากฝั่งกัมพูชามาขายแล้วก็พวก
ครับ ครับ
อะไร ผักป่าพวกผักสาบผักอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้วฝั่งเราเอาอะไรไปขายเป็นหลักฮะ
ของเราก็
ที่ตลาดสด
มีพวกของสดลูกชิ้นแล้วก็
อ๋อ
ผลไม้พวกมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ข้าวโพด
อันนี้คือถ้าปกติอ่ะเขาจะมาซื้อของพวกลูกชิ้นพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ครับ
กลับไปบ้านเขา
กลับไปขายต่อที่นู่น
อืมครับเยอะไหมพี่คนแบบเนื้อขนาดไหนผมไม่เคยมาเหมือนกันไม่เคยมาเลย
สมัยก่อนก็มาเยอะอยู่นะครับ
ก่อนหน้าที่เราจะ
ก่อนก่อนที่การจะยิงกันก็มีเยอะอยู่ส่วนมากจะมาแค่วันเสาร์กับวันพุธจะเป็นตลาด
โอ้ อ๋อ เขาซื้อไปขายปลีกอีกทีเหรอครับพี่
ครับครับอีกทีครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เรื่องเล่าแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะถ้าสมมุติว่าเขา
อะไรนะ
โจ๊ก
โจ๊กไม่มีพี่ไปซื้อร้านใหญ่อะพี่ร้านเสมอเสมอ ร้านเสมอ เปิดครับ ร้านใหญ่ตรงสามแยก
ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบด่านเปิดสถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
เรากับคนกัมพูชายังปกติกันไหมฮะ
ปกติครับตัวนี้ชาวกัมพูชาเขาก็โทรมาว่าสถานการณ์ตลาดเป็นไงบ้างเขาก็เป็นห่วงทางเราเราก็เป็นห่วงทางเขาเพราะเป็นลูกค้าเจ้าประจำกันนะ
อ๋อ อืมครับครับครับ
ครับก็อยากให้สถานการณ์ปกติเร็วไวๆนะครับ
อืมอืมครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
คุณป้านี่เป็นชาวบ้านเหรอมายังอยู่เหรอครับ
แต่ก่อนเขาก็เป็นแม่ค้าขายทุเรียน
อ๋อ
ขายทุเรียนอยู่นี่ ขายไม่ได้แล้ว
พี่ไปคุยกับลูกค้าเลยครับ พี่อะไรครับ
เอาหมู เออเอาหมู เอาติดมัน
เอา
เอาติดมันแบบนี้
ครับ เอากี่ชิ้นนะ
อยู่สองคนอ่ะ เออเอาติดมันนั่นนั่น โอเค
ให้สองชิ้นนะ
เยอะ
เอาช้อนเดียวไปงั้น
เอาตอนเดียวก็
โอเคครับ <laughs>
เออ
ของของคุณป้านี่ทำไมทำไมเรายังไม่ไม่ไม่อพยพไปฮะหรือว่าเพิ่งกลับมา
อพยพมาแล้วเพิ่งกลับมาได้สามวัน
อบอบไปอยู่ไหนฮะอบย้ายไปอยู่ไหนมา
ไป ไปกรุงเทพ
อ๋อไปถึงกรุงเทพเลยเหรอ
ไปคลองเก้ารังสิต
อ๋อแล้วเพิ่งกลับมาวันไหนนี่ครับ
แล้วก็กลับมา กลับมา ได้สามวันแล้วค่ะ
ครับครับกลับมาได้สามวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วปกติอยู่ที่นี่ขายอะไรฮะ
ขายทุเรียนอยู่แผงนี้
ทำทำไมถึงกลับมาตัดสินใจกลับมาเพราะว่า
เราก็ไม่รู้จะไปไหนนะ
มัน
<laughs> ตามจริงหนูเป็นคนจันทบุรี
อ๋อครับ
มาอยู่นี่มาทำกินอยู่นี่ก็เลยไม่รู้จะไปไหนแล้ว
นานหรือยังฮะมาทำกินอยู่ที่นี่
เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วใช่ไหมฮะเป็นถึงห้าปีมากกว่า
ไม่ถึงอะค่ะไม่ถึงประมาณสักสองปีกว่า
อ๋อ มาขายผลไม้
ค่ะ
อืม
ขายทุเรียน
อยากให้เขาตลาดกลับมาเปิดไวๆนะ
เหมือนเดิม <laughs> อยากให้เปิดเหมือนเดิม
ครับครับ
จะได้ขายของได้พี่มัน ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ลูกค้าฝั่งนู้นเยอะไหมฮะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะฝั่งเขมรถ้าถ้าเปิดได้นะก็เขมรจะมารับทุเรียนเราไปขายเงี้ย
อ๋อครับ
พวกเงาะมังคุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าเขากลับมาอีกอ่ะเรายังคุยกับเขาได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
ไม่มีไม่มี <laughs> ก็อยากให้กลับมาอยากให้แบบสงบ
อืม อืม
เร็วๆ
อืม
ค่ะ
มาเจอกันก็คุยกันเหมือนปกติใช่ไหม
ใช่ ใช่เราก็ไม่ได้มีอะไรกันเนาะส่วนลบก็ลบไป
อืม อืมครับครับครับโอเคขอบคุณครับผม
<laughs> ค่ะ
ถึงไม่ตลอดเวลา ฟังไหมนี่ โอ้ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะพี่
ก็มาเรื่อยๆครับ
โอ้